เพื่อนๆยายแอดมาพ้ออันเห็ดอัน หนังไก่แหม บักใหญ่เลยแหมเพื่อนๆ นี่ดอกน้อยมัน นี่ดอกใหญ่มันจ้ะเพื่อนๆ <laughs> แอดบ่ได้มาเมื่อวาน แซ่บๆ เด้เห็ดเนี่ย มันสิแข็งจ้ะ มันสิแข็งจ้ะเนี่ย เพีย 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 แล้วก็เห็นบ่เพื่อนๆ <laughs> แซ่บเด้อเพื่อนๆ นี่ ยายแอดสิเอาไปหั่น ชุบแป้งทอดกินกับขนมปัง <laughs> อีพ่ออีแม่ไหม หักครึ่งบ่ หักครึ่งดีกว่า มันใหญ่โพด เดี๋ยวเบิ่งข้างในมัน เอาออกจังซี่ไหมเพื่อนๆ หักครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไป โอ้ย สิเต็มถุงบ่ฮู้เรื่องเลยนี่ เพราะว่าแล้วข่อยมาเมื่อวานก็ดี มาบ่ได้เพื่อนๆ บ่เป็นหยังจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ไงนัง โอ้ย เห็ดอันนี้ก็หลายเด้อเพื่อนๆ เนี่ย เห็ดอันนี้ก็แซ่บเด้อนี่ ก็หลายหลายเนี่ย แซ่บคือกันจ้ะ เอาไปตำน้ำพริกจ้ะ นี่หลายหลาย เนี่ยเพื่อนๆ หลายคักว่ะ เห็ดอันนี้หลายหลายเพื่อนๆ แต่บ่เอาดอกมั้งมื้อนี้ เห็ดมาหลายแท้มื้อนี้แหม อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้น เห็ดกอ เห็ดแดง พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดแหม โอ้ย เอาแต่เลือกเอาเห็ดเอาเนาะเพื่อนๆ เนาะ เลือกเอาเห็ดที่มันแซ่บเนาะ นี่แหม โอ้ย ป๊าด โอ้ย เพื่อนๆ เห็ดแหม เพียเต็มป่าอยู่ แต่สิเอาซะเห็ดอันเนี้ย ดอกใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ เพื่อนๆ เพีย โอ้ย อีพ่ออีแม่ ก็เอาแต่อันนี้แล้ว นี่ เอาแต่อันนี้แล้ว นี่ อันนี้หน่อยต้องไปเอามันเนาะ เอาแต่อันนี้แล้ว โอ้ย มันสิมีถุงใส่เนาะ โอ้ย เอ้ย ว้ายบอกยายแอดมีมือเดียว เห็ด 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 พี่เห็ดอันนี้ก็หลายพี่ เต็มไปหมดเลย พี่ เห็ดก้อแดงพี่ พี่พี่พี่ เต็มไปหมดเลย เห็ดไหม อุ้ย เห็ดมา มาสิมาเอาเห็ดไปหมดเนาะมื้อนี้เนาะ พุ่นน่ะเพื่อนๆ บ่แม่นยายแอดหัวเด้ พุ่นน่ะเพื่อนๆ บ่แม่นยายแอดตัวเด้ พุ่นน่ะ อุ้ย ป๊าดเห็ดไหม มาบ่ถึง5 นาทีเห็ดเต็มกระสอบละ มันเอาแต่ดอกไงนะเพื่อนๆมาซอยยายแอดเอาเห็ดเนี่ย นี่แม่ แม่ ยายแอดจะ ดอกมูนี่แม่ เพื่อนๆ นี่แม่ โอ้ย โอ้ยดอกนี่ก็แซ่บเด้นี่เห็ดเนี่ย เห็ดอันนี้ก็แซ่บเด้ แต่ยังไงสิเอาไปหมดล่ะ พุ่นน่ะเต็มอันยาไปหมดพุ่นน่ะ เต็มไปหมดเลย เพีย เพีย พาอันตัวนี้กันเอาได้บ่ มันก็ได้เด้ล่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เอา ตัวนี้บ่เอาเนาะ ตัวนั้นบ่เอา เอาผ้าเครื่องเนาะเพื่อนๆเนาะเบิ่งแน่ดอกไหม เอาผ้าเครื่องมันล้างง่ายอยู่เพื่อนๆกดที่นี่เห็ด มันสิเลือกเอาแต่เห็ดอัน ตับไก่ดอกเห็ดน้อยๆจังสิบ่เอาจ้ะ นี่ใจละ เอาแต่เอาจะความจะกระซ่า โอ้ยเต็มละ10 นาทีเพื่อนๆเห็ดก็หลายใช่ปะ โอ้ยกูได้มาซอยยายแอดเจ็บเนี่ยมันเห็ดหลายโพดเห็ดบ้านเฮานี่นี่เห็ดอันนี้ เห็ดเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยเนี่ยกินแซ่บเพราะว่า เนี่ยเห็ดกอแดง เห็ดกอแดงหลายโพด อุ้ยเห็ดหลาย โอ้ยเห็ด โอ้ยเห็ด โอ้ย เห็ด คุณน่ะเห็ด เอาจ้ะ เอาที่ว่า มันแซ่บนี่แหละเพื่อนๆเนาะ คุณน่ะเห็ดกอแดงเต็มบ่ เห็นบ่เพื่อนๆยายบ่เอาดอก สิเต็มกระสอบ โอ้ เพื่อนๆยายแอดว่ายายแอดลืมมองกับแม่นอีหลีนี่มันเหี่ยวถิ่มนี่ เนี่ยเพื่อนๆลองเบิ่งว่ะ เนี่ย เอาล่ะประเทศนี้ เพียยายแอดเอาแต่ ละสันยายแอดก็เอาแต่ดอกเท่านี้ เนาะ ดอกใหญ่ๆบ่เอาเนาะ ดอกใหญ่ๆสิก็เอาไปให้เขาเป็นเชื้อ <coughs> ยังสิก็ให้เขาเป็นเชื้อเนาะ เนี่ยให้เขาเป็นเชื้อ ให้เขาเป็นเชื้อต่อไปจ้ะ ก็ สิเลือกเอาแต่ โอ้ย บ่เอา บ่เอาจ้ะเพื่อนๆยายลืมมองมื้อนั้นยายบ่ได้ย่างมาทางพี่จ้ะ เต็มป่าอยู่จ้ะเพื่อนๆเต็มป่าอยู่พุ่น เพื่อนๆเห็นบ่ โอ้ย สิเอาเท่าใดเนี่ย เนี่ย ดูอ่ะ พูดน่ะ พูดน่ะ เนี่ย เอาแค่ อะไรที่มัน สมบูรณ์เนาะ ถ้าบ่สมบูรณ์ก็บ่ต้องไปเอามันเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่มันแซ่บเด้ เอาไปทอดกระเทียมพริกไทยมันนั่นแซ่บแซ่บ เนี่ย พาเบิ่งกัน มันก็สมบูรณ์เด้อเพื่อนๆมันก็บ่มีเน่าเด้เนี่ยแม่ เนี่ยพาเครื่องก่อน แต่พวกนี้บ่เอาจ้ะ เนี่ย บ่เอาจ้ะ อันนี้ก็ โอ้ยมันแข็งอยู่ นี่ก็บ่เอาจ้ะ เพีย นี่อันน้อย นี่บ่เอาจ้ะ โอ้ย โอ้อันนี้งามอยู่ โอ้ยดอกนี้งามอยู่ ดอกนี้งามบ่ มันก็งามเด้เพื่อนๆเนี่ยมันยังบ่ทันแก่เลยมันงามเด้นี่ บ่เอา อันนี้งาม อันนี้ดอกพ่อ งามจ้ะ นี่ดอกงาม อันนี้ดอกงาม อันนี้ดอกงาม เพื่อนๆ เพีย เต็มอยู่ นี่ อันนี้ดอก อันนี้ดอก บ่ อันดอก โอ้ โอ้ยายสิเอาไปยังไงหมด งามงาม มันเต็มถุงเลยเด้เพื่อนๆ โอ้ นี่ พุ่นน่ะเต็มป่าอยู่เพื่อนๆเห็นบ่ เพื่อนๆมองเห็นบ่ เห็นบ่ นี่อาจจะไปเลือกเอาจักดอกหนึ่ง นี่ เอาไปเลือกเอาดอกหนึ่งนะ เนี่ย เอ๊ะเอาดอกใดดีล่ะ เอาดอกน้อยๆบ่ อันนี้งามบ่ นี่อันนี้ก็งาม เพื่อนๆอันนี้ก็งาม เนี่ยพอท่านแก่เลย ว่ามันสิตัดเอาตะขามเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้พี่เสียดายน้องอันนี้เอาดอกน้อยๆเท่านี้เพราะน้องเพื่อนๆมันหลายโพดเนี่ย หลาย เอาเท่านี้ เนาะเอาดอก บ่ใหญ่บ่น้อยเอาเท่านี้ เมี่ยงทำไมก็เต็มป่าแบบนี้เนาะ ว้าย อีหยังมาเต็มป่า เออ เว้ย ไม่ให้ยายแอดโม่บ่แม่นโม่ดิ บ่แม่นโม่ดิเพื่อนๆพูดนะ เอาดอกเถอะ เอา เดี๋ยวพอฝากหมูนำ เอาดอกเท่านี้พอเนาะอุ้ย นั่น มันพอ โอ้ย ว้าย เต็มป่าอยู่เว้ย เฮ็ดอันนี้นี่เมีย เชียวดอกอันใดเนี่ย เฮ้ย เฮ็ดนี่ก็แซ่บแซ่บด้วยนี่ เนี่ย เอาอันใดล่ะ นั่นเอาอันใดล่ะ โอ้เพื่อนๆบอกยายแอดเนี่ย เอาอันใดล่ะ เฮ็ดอันนี้ก็แล้ว เฮ็ดอันนี้ก็แซ่บแซ่บ เนี่ย เห็นมาดอกน้อยๆจังซี่ แซ่บเนี่ย เนี่ย พี่นะมันเปิดเป็นจุ่มๆอยู่เพื่อนๆเนี่ยดูด่ะ เนี่ยเฮ็ดอันนี้แซ่บ เนี่ยจ้ะ เนี่ย โอ้ย หมดคำสีเว้าแล้วนี่คือเฮ็ดปวกบ้านเฮานี่แม่เพื่อนๆนี่เฮ็ดเนี่ย เออ เอาเลือกได้เลือก เอาดอกใด ดอกใดที่ มันงาม พวน โอ้ยเนาะ นี่แหละเฮ็ดอันนี้แหละ นี่แหละ นี่ เออ โอ้ยใส่ โอ้ยใส่ เห็ดขอนอีก เจอเห็ดขอนอีก อันนี้เห็ดขอนเลยเพื่อนๆนี่เห็ดขอน เห็ดขอนจ้ะอันนี้เห็ดขอน เนาะอันนี้เห็ดขอน พี่เห็ดขอน เห็ดขอนพี่ นี่เห็ดขอนเด้อเพื่อนๆนี่เห็ดขอน โอ้ยแยดเมื่อย คือจัง เขาป่ามาแค่10 นาทีเห็ดคือหลายแท้ ว่าแล้วเห็ดมันหลาย มา เดี๋ยวจะเอาถุงมาใส่ พี่เห็ดอันนี้เต็มป่าอยู่ คุณนะเพื่อนๆมันเต็มป่าอยู่ เพื่อนๆเพื่อนๆเบิ่งซอยยายแอดนะ นี่มันเต็มป่าอยู่ แค่เสียวจะดอกน้อยๆสิ โอ้ พูดนะ โอ้ คือเสียว โอ้ย โอ้ยมันจะเอาหมดเนาะ เอาหมดออกเพื่อนๆ พูดนะ พูดนะ คือบานก้อนข่อยเร็วเท เก็บเอาไว้ มาเด้อ ยายกอบ เฮ็ดอันนี้ไหม คือข่อยสั้นข่อยเห็นเฮ็ด ข่อยสั้น พี่เฮ็ดหนังไก่เด้อเพื่อนๆ เนี่ย พี่ เฮ็ด พี่ โอ้ยกำลังดอกน้อยๆนะฮักนะ เพื่อนๆ พี่ เห็นบ่ พี่ งามบ่ งามบ่งามบ่ งามบ่ เนี่ย งามบ่ เพีย เฮ้ย เพีย เนี่ยมาเอาเห็ดก็อย่าแอดเด้อ โอ้ย โอ้ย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  เห็ดกระด้างก็มีเห็ดขอนก็มี เห็ดขอน เห็ดอัน หนังไก่ นี่เห็ดขอนเด้อเพื่อนๆนี่ เห็ดหนังไก่ อันนี้เห็ดขอน เนี่ย แซ่บดี เพียเห็ดเพื่อนๆ เพียเห็ดขอนเพียเห็ดของแซ่บบ้านเฮาไหม เราจะให้ยายเอาไปยังไงล่ะประเทศ เพีย พูดนะ ป้าด เห็ดอิหยังมาออกหลายขนาดนี้ เนาะ เห็ดหนังไก่ใหญ่เร็วๆแต่ว่าเห็ดขอนอันนี้มันสิแซ่บเนี่ย เห็ดขอนจ้ะเห็ดหนังไก่ อุ้ยเอาบ่เนาะ เอาแต่เห็ดขอนมาเพื่อนๆนี่เห็ดขอนเด้เนี่ย เพื่อนๆเห็ดขอนอันนี้ เห็ดอันนี้แซ่บๆเนี่ย เห็ดอันนี้แซ่บๆเพื่อนๆ เห็ดขอนเขาเอิ้นเห็ดขอน เนี่ย แซ่บอีหลี เพีย มึง พุ่นน่ะเห็ดไหม อุ้ย เอา เห็ดอีหยังคือมาหลายแท้ เอา แล้วข่อยสิใส่ถุงไปยังไงอะ เอา เห็ดไหม พี่ไหมเต็มไปหมดเลยไหม ปาด เฮ้ย เห็ด เห็ด เห็ดขอนเพื่อนๆเห็ดขอน เห็ดจ้ะเห็ด โอ้เห็ด เห็ดจ้ะ เนี่ย อันนี้เห็ดพวกนี้แซ่บจ้ะอันนี้เห็ดขอนนึงเสียแซ่บ เนี่ย เห็ดจ้ะ เมีย เห็ด เห็ดอีบอยเมีย เอ้ย พุ่นน่ะ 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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยเอาไปบ่ไหวดอกจ้ะ จ้ะพุ่น ข้าวอักลากอยู่ พุ่น หาเก็บ แต่ดอกน้อยๆสิ เอาแต่ส่วนนี้ อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่ๆคือสิบ่สนเลย เอาแต่ดอกเท่านี้ มันใหญ่ เบิ่ง ที่เห็นน้อยๆไว้ไหมเพื่อนๆประเทศนี้มันก็เลย บักเท่านี้ล่ะ เนี่ย ปาด โอ้ย โอ้ยนั่งทำใจก่อนเพื่อนๆ เห็ดมันหลายพอเพื่อนๆเห็ดมันหลายที แย่ก็บ่ ฮู้คำสิเอานะ เห็ดมันหลายโพด โอ้ย เห็นแต่หมู่เขาเจ้าเก็บ เห็นแต่หมู่เขาเจ้าเก็บ โอ้ย นะ โอ้ย เอาเห็ดกระด้างเนาะ เพื่อนๆเลือกเอาเห็ดขอนดีกว่าเนาะ อันนั้นมันหลายแล้วไหม เห็ดหนังไก่แย่ก็ได้หลายแล้วไหม เอาตั้งสีมันนะเพื่อนๆเนี่ย แอดติดตัดเอาตะขาแบบนี้ไหม เนี่ยจ้ะ เนี่ยตัดเอาตะขา มันเต็มแล้วไหม มันก็บ่เอาหลายปานนี้นะ แต่มันเห็นหลายก็ เลือกเห็ดเอาเนาะเพื่อนๆ เอาเห็ดขอนเอา พูดนะขึ้นมาใหม่ปักหลายนึง เพีย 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 อู้ มาเด้อ โอ้ยเขาว่ามัน เนี่ย โอ้ โอ้ยมันใหญ่ซะ ให้คนอื่นเขากินน้ำ เอาแต่ ที่มันบานมาแล้วนะ เพราะหมู่บ้านก็ พ่อใหญ่เป็นลมไหมเพื่อนๆ สิมาเก็บอีกอยู่บ่ เอาหม่องใดไปใส่ไว้เนาะ จ้ะ เอาเริ่มหาเห็ดขอนแล้วเพื่อนๆ อย่าหาเห็ดขอนดีกว่าเนาะ เนี่ย มันหลายโพดอย่าก็ ถ่ายรูปให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ มันหลายโพดอย่าแอดก็ หมดคำบรรยายแล้วค่ะอย่าแอดมาข้าวเดียว ก็ เห็ดหนังไก่ไหม มันคือใหญ่แล้วถ้าเพื่อนๆอย่าแอดก็ เอาแต่ดอกนี้หน่อยมันก็พอเนาะเพราะเห็ดอันนี้มันก็แซ่บอยู่ โอ้ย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  เนี่ยเห็ดเอาแต่ เท่านี้จ้ะ ถ้ามันใหญ่ก็ ใหญ่ยังสิบ่เอาละ บ่เอาจ้ะ ปุ่นหลายๆ ใหญ่ๆสิบ่เอา โอ้ย มันเต็มแล้วดิล่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม แล้วก็สิเอาถุง อีกอันหนึ่งเดี๋ยวสิงัดเอาถุงอีกอันหนึ่ง มันเต็มแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันเต็มแล้ว แต่ว่ามันดอกงามอยู่ แต่มันเต็มแล้วไหม เฮ็ดยังไงล่ะ มันเต็มแล้ว เอะอาสิถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ ว่า ว่ามันหลาย หลายหลาย เพียมีแต่เห็ด อัน เห็ดกอแบบนี้ไหมเพื่อนๆเห็ดกอแบบนี้ มันสิแซ่บเนี่ย แต่มันหลายโพดไง พูดนะ อักลากอยู่ มันหลายโพดไหมเพื่อนๆเดี๋ยวสิบ่มีคนเบิ่งยายอัดเนาะ อันเห็ดหลายโพดละ เฮียก็ พูดนะเพื่อนๆเต็มป่าไปหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆเห็ดหลายโพดจ้ะ